สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Metawee Mahateerakul รหัสนักศึกษา B6015763 Section 1 ค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอธิบายการกำจัดคาร์บอนไนโตรเจน แล้วก็ฟอสฟอรัสด้วยวิธีทางชีวภาพแบบเพิ่มพูนค่ะ ในน้ำเสียอุตสาหกรรมนะคะ ถ้าเกิดค่า N และ P สูงกว่ามาตรฐานจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ eutrophication ค่ะ ส่วนในการทำงานของระบบ EBPR นะคะ จะเกิดขึ้นเป็น 3 สภาวะก็คือ anaerobic ต่อด้วย anoxic แล้วก็สุดท้ายจะเป็น aerobic ค่ะ ใน anaerobic นะคะ จะเป็นการกำจัด C สัดส่วน COD ต่อ P เท่ากับ 20 ต่อ 1 ค่ะ ต่อมาจะเป็น anoxic จะเป็นการกำจัด C N และ P เราจะกำจัด C ให้เหลือน้อยที่สุดค่ะ เพื่อไปกำจัดในขั้นถัดไป สัดส่วนของ COD ต่อไนเตรตจะเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ 3 ต่อ 1 อัตราการเวียนไนเตรตจากถังแอโรบิกไปยัง anoxic มากกว่า 3 เท่าของอัตราไหลน้ำเข้าค่ะ ต่อมาสุดท้ายจะเป็นแอโรบิกค่ะ จะเป็นการกำจัด C N และ P C จะเหลือน้อยมากๆ ส่วนมากจะเป็นการกำจัด N และ P ค่ะ สรุปทั้งหมดภายในของกระบวนการนะคะ จะมีการน้ำขออภัยค่ะ จะมีน้ำไหลเข้ามา ไปที่ถัง anaerobic ก่อน แล้วก็จะเป็น anoxic แล้วก็เป็น aerobic ค่ะ แล้วก็จะมีการตกตะกอน มีการเอาสลัดส่วนเกินออก ในสภาวะ anaerobic นะคะ จะเป็นการกำจัด C ที่จะเก็บในรูป PHB และสาหร่ายโพลีฟอสเฟตค่ะ จะเป็นการเพิ่มออโตฟอสเฟตที่ละลายในน้ำ แรงของคาร์บอนจะเป็นกรดอะซิติกค่ะ ต่อมาจะเป็น anoxic แล้วก็จะเป็นแอโรบิกค่ะ เป็นการสลาย PHB ได้พลังงานในการกำจัดออโตฟอสเฟตในน้ำเสียไว้เป็นเซลล์ PAOS ในรูปของโพลีฟอสเฟต ปริมาณออกซิเจนจะมี 2-3 มิลลิกรัมต่อลิตร จะเป็นจุลินทรีย์ในกลุ่ม PAOS ในแต่ละกระบวนการนะคะ จะมีการกำจัดที่แตกต่างกัน ใน anoxic จะใช้กลไกการกำจัดก็คือ denitrification ใน denitrification ส่วนใน aerobic จะเป็นการใช้กลไก nitrification ค่ะ ขอบคุณค่ะ